ถ้าตามขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบ ในสายงานนักบริหารงานคลัง ในรอบของการสอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยจะเป็นการทดสอบภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง ไม่ว่าท่านจะสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้นในระดับกลางหรือผู้อำนวยการกองคลังในระดับสูง ในเรื่องนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ เรามาลงลึกในรายละเอียดในขอบเขตในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การ จัดสรร รายได้ประเภทภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังไม่พลาดที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้ ไม่พลาดที่จะชมคลิปนี้จนจบนะครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดการ แก้ไขครับ ในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดสรรรายได้ ประเภทภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีธุรกิจเฉพาะให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ ได้บอกเอาไว้ครับว่า มีผลใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย สามสิบห้าเป็นต้นมา ชื่อกฎหมายปีสามสี่นะ แต่ใช้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ให้ใช้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าให้เวลาเตรียมตัวอยู่สี่สิบวัน ก่อนที่จะมีการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้ ก่อนที่จะมีผลของการใช้กฎหมายนี้อย่างเป็นทางการ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับ ไปยกเลิก พระราชบัญญัติการจัดสรรรายได้แล้วก็ภาษีการค้า ให้แก่เทศบาลสุขาภิบาลแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉบับปีสองพันห้าร้อยห้า เดี๋ยวจะชี้เห็นว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่เป็นคำถามในห้องสอบนะครับ ในมาตราที่สี่ของพระราชบัญญัติเนี่ย ให้ท้องถิ่นทุกแห่ง ได้รับภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะ อันเป็นรายได้ตามกฎหมายว่าด้วยรายได้ของเทศบาล กฎหมายว่าด้วยรายได้ของสุขาภิบาล กฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด แล้วก็ กฎหมายว่าด้วยระเบียบการบริหารราชการกรุงเทพมหานคร กฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาและก็ท้องถิ่นอื่นที่จะมีกฎหมายจะตั้งขึ้นในอนาคต จากปีสามสี่ที่มีผลใช้หนึ่งมกราคมสองพันห้ร้อยสามสิบห้า ซึ่ง ใน กฎหมายที่จะมีท้องถิ่นจะตั้งขึ้นในอนาคตเนี่ย รวมไปถึงการส่งมอบภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะ ที่ได้รับทั้งจำนวนแก่ กระทรวงมหาดไทย เพื่อให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจัดสรรให้แก่ท้องถิ่นทุกแห่ง ทั่วราชอาณาจักร ในประการต่อมาครับ ในกรณีที่ราชการท้องถิ่น มอบให้สรรพากรกรมสรรพากรนะครับเรียกเก็บภาษี มูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะ เพื่อให้ราชการส่วนท้องถิ่น ที่กรม สรรพากร ที่กรม ได้หักค่าใช้จ่ายตามกฎหมายว่าด้วยกันนั้นๆแล้ว กรมสรรพากรก็มอบภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ย ให้กับกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้กระทรวงมหาดไทยจัดสรร ตาม มาตรานี้ ตามกฎหมายฉบับนี้ และให้กรมสรรพากรเนี่ย แจ้งจำนวน ภาษีที่เรียกเก็บได้พร้อมทั้งค่าใช้จ่ายที่หักเอาไว้ ให้กับท้องถิ่นทราบด้วย ในประเด็นนี้ครับในการสอบใน รอบที่ผ่านมา มีคำถามในห้องสอบจริง คำถามหนึ่งครับ ที่ถามว่า เทศบาลเนี่ย ให้ใครเก็บภาษี มูลค่าเพิ่มให้หรือเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะให้ หรือว่าในท้องถิ่นเนี่ยหน่วยงานไหนเป็นผู้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเก็บภาษีเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบมันถ้าดูตามตาม พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็คือเนี่ยครับกรมสรรพากรครับ และในรอบนี้เรื่องนี้อยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบ ต้องมาลงลึกครับ ว่าเก็บแล้วเนี่ยเอาไปไหน แล้วต้องทำยังไงต่อ ซึ่งเป็นเป็นกฎหมายที่บอกถึงลำดับขั้นตอนวิธีการในการปฏิบัติ การจัดสรรรายได้ตรงนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นผู้กำหนดวงเงินตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง บรรดา กฎกระทรวงที่ออกตามความในกฎหมายนี้นะครับ การจัดสรรรายได้ประเภทภาษีการค้า เทศบาลสุขาภิบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยคงใช้บังคับต่อไปโดยอนุโลมจนกว่าจะมีกฎกระทรวงตามกฎหมายนี้ประกาศออกมา แล้วก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนที่หนึ่งครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับคนที่สองครับ เป็นผู้รักษาการในกฎหมาย ตามกฎหมายฉบับนี้ คำว่ารักษาการเนี่ย ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีอำนาจในการออกกฎกระทรวงเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายนี้ และกฎกระทรวงต้องเอาไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาจึงถือว่ามาใช้บังคับได้ มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ย้อนกลับมาดูครับว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรทำไมต้องมีการประกาศให้มีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา เหตุผลครับ เนื่องจากว่า พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัชฎากรฉบับที่สามสิบปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เนี่ย ไปยกเลิกภาษีการค้าแล้วก็การนำภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีเฉพาะ มาใช้แทน แล้วก็มีกฎหมายกำหนดราชการท้องถิ่นที่มีอำนาจในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ภาษีธุรกิจเฉพาะเพื่อเป็นรายได้ให้แก่ท้องถิ่น ทำนองเดียวกับภาษีการค้า ซึ่งเหตุผลตรงนี้ครับก็สมควรที่จะให้มีกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรรายได้ ประเภทภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะ ให้แก่ราชการท้องถิ่น ทำนองเดียวกันกับ พระราชบัญญัติการจัดสรรรายได้ ภาษีการค้าให้แก่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ชื่อว่า เทศบาล ที่ชื่อว่า สุขาภิบาลแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ชื่อว่าอบจ.พร้อมกับไปยกเลิกการจัดสรรรายได้ภาษีการค้า แล้วก็เป็นเหตุผลในการตรากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะ สอบ ใน รอบนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังด้วยกันเนี่ยได้ ด้วยการ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอ ขณะนี้นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มของผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของผู้อำนวยการกองคลัง สายงานและบริหารงานคลัง แล้วก็ พระราชบัญญัติ การ จัดสรรรายได้ประเภทภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยก็อยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบ ท่านก็อยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่ กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ